ค่ะก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นการใช้เครื่องนะคะ ค่ะแล้วก็ก่อนเปิดเครื่องนะคะ เราก็จะกดปุ่ม power นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะหน้าจอของเครื่องนะคะ ก็จะแสดงการใช้เครื่องนะคะ เครื่องก็จะบอกให้ open door นะคะ ก็จะกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อ เปิดประตูเครื่องนะคะ ค่ะ เครื่องก็จะถามว่าต้องการเปิดประตูเครื่องหรือเปล่านะคะ เราก็กดปุ่ม yes นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Peristaltic Pump นะคะ ก็จะทำหน้าที่คล้ายลำไส้นะคะ เพื่อเป็นการบีบไล่น้ำเกลือนะคะ เครื่องตัวนี้ก็จะสามารถให้เลือดได้ด้วยนะคะ เพราะว่า จะทำให้เม็ดเลือดแดงไม่แตกนะคะ แต่ว่าจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตให้น้ำเกลือนะคะ เวลาใส่นะคะ เราก็จะเริ่มใส่จากขวาไปซ้ายนะคะ โดยใส่เข้าล็อกนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่แล้วนะคะ เราก็ รูดสายนะคะ ให้พอดีกับตัวเครื่องนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแอร์นะคะ ตรงปุ่มนี้นะคะจะเป็นตัว detect air bubble นะคะ เมื่อเกิดแอร์เข้าไปในเครื่องนะคะ ก็จะมีการ alarm เตือนนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องนะคะ ค่ะ หน้าจอก็จะแสดงชนิดของเซตน้ำเกลือนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะเป็น Select Space Line นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็น Space Line New Tab นะคะ ก็จะเป็นเซตที่เป็น Non PVC นะคะ ส่วนตัวเครื่องนี้จะเป็น Space Line ที่เป็น PVC นะคะ ค่ะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรชี้เข้านะคะ เครื่องก็จะ บอกให้ Open Lower Clamp นะคะ เราก็จะทำการ คลายแคมออกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องก็จะบอกให้ Prime Line นะคะ ก็คือการ prime สายนะคะ โดยการไล่สายน้ำเกลือนะคะ โดยเครื่องนะคะ ค่ะ เราก็จะกดปุ่ม yes นะคะ เพื่อเป็นการ prime สายนะคะ ค่ะ ที่เป็น 16 cc นะคะ เพราะว่าความยาวของเซตตัวนี้นะคะ จะทำการ prime สายทั้งหมด 16 cc นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีการต่อ extension ต่อ T-way นะคะ เราก็สามารถกดปุ่ม prime สายเพิ่มได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการ stop การ prime สายนะคะ เราก็กดปุ่มโอเคนะคะ เครื่องก็จะ ทำการหยุด prime สายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเซตตั้งค่าเครื่องนะคะ ในการให้น้ำเกลือนะคะ ค่ะ สมมุติว่าแพทย์มีออเดอร์นะคะ ให้น้ำเกลือนะคะ ตัว VTBI อันนี้ก็คือ volume to be infused นะคะ ถ้าแพทย์ออเดอร์สั่งให้น้ำเกลือ 200 cc in 15 นาทีนะคะ เราก็ตั้งค่าเครื่องนะคะ ที่ 200 นะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเค ค่ะ หน้าจอ main menu นะคะ ก็จะแสดงผล rate volume to be infused แล้วก็ time นะคะ เราสามารถ ตั้ง volume แล้วก็ time นะคะ ได้นะคะ เครื่องก็จะคำนวณ rate น้ำเกลือออกมานะคะ สมมติแพทย์สั่ง 200 cc in 15 นาทีนะคะ เราก็กดไปที่ time นะคะ แล้วก็กดลูกศรชี้เข้านะคะ ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแสดงเป็นชั่วโมงนะคะ ส่วน ค่า 2 ตัวหลังนะคะ จะเป็นหน่วยเป็นมิลนะคะ หรือนาที ค่ะ แพทย์สั่ง 15 นาทีนะคะ เราก็กด ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มโอเคนะคะ เพื่อ confirm หน้าจอก็จะแสดงเป็นคำนวณเป็น rate น้ำเกลือมาให้นะคะ เป็น rate 800 cc per hour นะคะ เราก็เมื่อได้ rate ที่ต้องการแล้วนะคะ หรือว่าได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดปุ่ม start นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการเปลี่ยน rate น้ำเกลือนะคะ ในกรณีที่แพทย์สั่งลด rate IV นะคะ จาก 800 cc นะคะ เป็น rate 100 cc เราสามารถเปลี่ยน rate ได้เลยนะคะ ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ ค่ะ โดยการกดปุ่มลูกศรชี้เข้านะคะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรชี้ลงเพื่อลด rate นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคนะคะ เครื่องก็จะทำการลด rate IV นะคะ จาก rate 800 cc นะคะ เป็น rate 100 cc ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ ด้านล่างก็จะแสดง volume ก็คือปริมาณสารน้ำที่เข้าสู่ร่างกายคนไข้ทั้งหมดนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็น time นะคะ ก็จะบอกเวลาที่สารน้ำจะหมดในเวลากี่นาทีนะคะ ตัวด้านบนสุดนะคะก็จะเป็น volume to be infused ก็คือปริมาณสารน้ำนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในขวดน้ำเกลือนะคะ โอเคค่ะ